ตัวเบรกก็เป็นตัวใหม่นะในรุ่นท็อปพี่ได้เบรกที่เป็น Electronic Brake Booster เนี่ยมองมาไม่เห็นหม้อลมเบรกแล้วนะใช้ไฟฟ้าในการควบคุม เซ็นเซอร์ด้านหน้าจะมีให้ทั้งหมดเนี่ยหกจุด เพราะคันนี้จะมีระบบช่วยจอด สองจุดศูนย์ ด้วยนะ ออกแบบยิงแล้วหล่อขึ้นมาเป็นทรงนี้เลยเป็นชิ้นเดียวเลยทำให้ตัวแม็กมันมีน้ำหนักที่เบาการดีไซน์ของวิศวกรของ Ford นะครับบอกเลยว่าเขาแบ่ง part ของห้องเครื่องมาอย่างเรียบร้อยนะฝั่งนี้จะเป็นเรื่องของท่อแอร์ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับต้อนรับสู่ช่อง GT กอล์ฟตะวันนะวันนี้อยู่กันที่เดิมก็คือที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับทีมทรูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่ขายรถต่อปีหลักพันคันและเป็นรถแต่งซะเป็นหลักนะครับงั้นที่นี่จะมีความชำนาญในการแต่งรถนะไม่ต้องกังวลนะที่เขาบอกว่าแต่งศูนย์พังแต่งศูนย์พังนะที่นี่นะครับจัดให้เนียนๆแน่นอนนะครับอ่ะก่อนที่จะไปดูวันนี้ก็จะพามาดูในเรื่องของ EVEREST WILDTRAK นะครับก่อนไปเข้ามาแล้วนะคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามายังไม่ได้ติดตามช่องของก๊อฟนะครับก็กดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ให้ก๊อฟหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะชุดแต่งสวยๆแล้วก็ข้อมูลดีๆที่ก๊อฟลงไว้ในช่องของก๊อฟตลอดทั้งปีเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันเริ่มกันเลยนะฮะตัวนี้ EVEREST WILDTRAK สี่คูณสี่ สีเทา Metal Grey นั่นเองราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเป็นราคาอัปเดตล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะก่อนไปดูอย่างอื่นแน่นอนซื้อรถนะก็ต้องรู้ของขุมกำลังของเครื่องยนต์นะครับชุดกงชุดเกียร์ต่างๆนะฮะใส่อะไรไปยังไงกันบ้างนะ อ่ะเรามาดูกันนะ ตัวนี้ฝากระโปรงด้านบนนะครับนี่ ติดแล้วนะฮะจะได้ไม่ต้องมาแซะกันนะรถเกือบสองล้านไม่มีโช้คอัพนะครับไม่ยากอยากได้ก็ติดเพิ่มแค่นี้นะครับมันจะไปยากอะไรกันนะไม่ใช่ประเด็นเลยนะครับพวกนี้มันติดเพิ่มได้ไม่ต้องพึ่งโรงงานก็ได้ช่างไทยก็ทำได้นะรู้ป่ะนะอ่ะเครื่องยนต์ เป็น สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับเป็นเทอร์โบคู่หรือว่า bi-turbo แล้วกันที่ Ford เขาเรียกนะครับตัวนี้ก็จะตอบสนองให้กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่สองร้อยสิบแรงม้าแรงบิดก็อยู่ที่ห้าร้อยนิวตันเมตรนั่นเองนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะซึ่งการออกแบบเครื่องยนต์ตัวใหม่ใน part นี้ของปี สองพันยี่สิบสี่นะมองไปที่หน้าเครื่องพี่ๆจะไม่เห็นพัดลมหน้าเครื่องแล้วนะครับจะถูกเปลี่ยนมาเป็นพัดลมหม้อน้ำเป็นไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าควบคุมใบพัดขนาดใหญ่มี delay มีเทอร์โมสตัทจับอุณหภูมิในการสั่งงานตัวพัดลมระบายความร้อนตัวนี้นะฮะพอมันเป็นพัดลมไฟฟ้าซึ่งปกติพัดลมแบบนี้จะอยู่ในพวกรถแข่งทั้งหมดเนี่ยใช้หมดเลยรถหรูรถ high performance จะเป็นพัดลมไฟฟ้าทั้งหมดเพราะว่ามันจะลดภาระการทำงานของเครื่องยนต์นะกำลังของเครื่องยนต์ที่ผันแปรออกมาจากการจุดระเบิดเนี่ยมันจะไม่สูญเสียไปมาที่สายพานไม่ว่าจะเป็นไฮดรอลิกของพัดลมหม้อน้ำไฮดรอลิกของพวงมาลัยกันแล้วแต่นะครับตัวนี้จะไม่มีพวกนั้นเกี่ยวโยงเลยเพราะฟอร์ดใช้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะแล้วก็พัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าแล้วทำให้การส่งกำลังของเครื่องยนต์ไปสู่ชุดเกียร์นะอัตโนมัติ สิบ speed e-shifter ในคันนี้เนี่ยนะครับทำได้ดีมากขึ้นนะอัตราแรงเร่งแรงบิดแรงม้าต่างๆมาเร็วต่อเนื่องมากขึ้นเสียงเงียบขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นนั่นเองนะฮะนี่คือเทคโนโลยีตัวใหม่ใน bi-turbo ของ gen นี้ที่ Ford ให้กับนะคุณผู้ชมกับลูกค้าทุกคนเลยนะครับนี่คือเครื่องยนต์นะแล้วก็ระบบพัดลมหม้อน้ำที่ก็บอกไปนะครับ มาถึงตัว แบตเตอรี่กันบ้าง แบตเตอรี่ก็ให้เป็นตัวดีที่สุดนะหรือว่าท็อปที่สุดชนิด เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่นะครับยี่ห้อเป็น FoMoCo นะ เอ จี เอ็ม แบตมันดียังไงนะครับมันจ่ายไฟได้นิ่งเป็นแบต สิบสอง โวลต์ประจำรถที่จ่ายไฟได้นิ่งใส่ไฟได้เสถียรที่สุดนะครับการกระชากของไฟเนี่ยมันน้อยมากแล้วก็ช่องซีลน้ำกลั่นที่อยู่ข้างในนะครับเป็นแผ่นซีลแบบปิดสนิทจริงๆนะจะไม่มีน้ำกลั่นกระชอกออกมานอกตัวแบตนะครับไม่เกิดคราบตะกรันสีเขียวสีชมพูต่างๆที่ได้หยดย้อยลงมาเวลาเราไปออฟโรดสี่คูณสี่เด้งไปเด้งมานะครับตัวนี้ไว้ใจได้นะเป็นแบตที่มาตรฐานสูงที่สุดแล้วนะฮะแล้วก็กำลังให้มาสูงด้วยก็คืออยู่ที่ แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ นะครับ ซี ซี เอ สูงๆแบบนี้นะครับส่งผลต่อการสตาร์ทที่ดีมากยิ่งขึ้นแปลว่ากดชึ่งเดียวติดชึ่งเดียวติดก็คืออาศัยกำลังสตาร์ทตัว ซี ซี เอ นี่เองซึ่งให้มาสูงถึง แปดร้อย นะครับทำไมถึงได้เป็นตัวนี้ไปนะเพราะว่ารถของเราเนี่ยมันส่งออกต่างประเทศด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียหรือว่าเวียดนามนะเพราะพวกนี้จะมีพื้นที่ที่มีอากาศหนาวกว่าบ้านเรามากๆนะฮะก็ใช้แบตเตอรี่สูงเรียกว่าคนไทยก็ได้อานิสงส์จาก part นี้ไปนะที่ได้แบตคุณภาพสูงแบบนี้นะครับ มาถัดมองมาจะเห็นเรื่องของท่อแอร์ต่างๆนะการดีไซน์ของวิศวกรของ Ford นะครับบอกเลยว่าเขาแบ่ง part ของห้องเครื่องมาอย่างเรียบร้อยนะฝั่งนี้จะเป็นเรื่องของท่อแอร์นะครับที่แยกมาไม่ปะปนกับฝั่งที่เกิดความร้อนพอมันจัดโซนท่อแอร์แบบนี้นะครับสิ่งที่ได้คือแอร์หนาวแอร์เย็นมากปรับอุณหภูมิได้ต่ำนะแบบ manual เนี่ย สิบห้าจุดห้า องศานะครับสามารถปรับได้น้อยกว่านั้นเนี่ยก็คือมีระบบต่ำคือต่ำกว่า สิบห้าจุดห้า องศานะซึ่งแอร์โดยทั่วไปแบบ manual นะในแบรนด์ mass แบรนด์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เขาไม่ได้มีการแบ่งโซนจัดวางท่อแอร์แบบนี้ที่วางพาดไปพาดมาเนี่ยมันก็จะปรับได้อยู่ที่ประมาณ สิบแปด สิบแปดจุดห้า องศานะซึ่ง Ford จะต่ำกว่าถึง สาม องศานะนี่คือเหตุผลที่รถ Ford นะถ้ามีเพื่อนใช้ Ford อยู่นะครับหรือลูกค้าที่เคยใช้ Ford อยู่จะ พูดเป็นเสียงเดียวกันแน่นอนนะว่ารถแอร์มันหนาวมากๆนะครับนี่คือสาเหตุที่รถแอร์ของ Ford มันทำความเย็นได้ดีนะจากการแบ่ง part ต่างๆที่จัดโซนไปให้ชัดเจนนั่นเองนะฮะ ส่วนฝั่งนี้นะก็เป็นตัวท่อดูดอากาศไปสู่ตัวกรองนะครับแล้วก็ลงไปที่ตัวเทอร์โบสองลูกนะมีลูกเล็กลูกนึงลูกใหญ่รอบลูกนึงนะครับทำงานที่รอบเครื่องที่ต่างกันลูกเล็กทำงานที่รอบเครื่องต่ำลูกใหญ่ทำงานที่รอบเครื่องสูงนะครับเพื่อลดภาระของตัว boost ของตัวตัวเทอร์โบให้ทำงานได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับแล้วก็อัตราการเร่ง speed ต่างๆที่เทอร์โบมันทำงานคนละลูกเนี่ยรอยต่อต่างๆภาระของมันก็ทำงานได้อย่างยาวนานแล้วก็คงทนมากขึ้นนั่นเองนะนี่คือไบเทอร์โบจากเทคโนโลยีที่ Ford ใส่มาให้กับลูกค้านะครับก็จะแบ่งเป็นสองลูกแบบนี้นะนี่คือฝั่งกำเนิดความร้อนทั้งหมดเลยรวมถึงตัวเบรกก็เป็นตัวใหม่นะในรุ่นท็อปพี่ได้เบรกที่เป็น electronic brake booster เนี่ยมองมาไม่เห็นหม้อลมเบรกแล้วนะใช้ไฟฟ้าในการควบคุมมีเซ็นเซอร์จับการจ่ายน้ำมันเบรกแรงดันเบรกแต่ละล้อเนี่ยแยกไปเลยนะครับตามสีเนี่ยสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีเหลืองต่างๆนะครับแต่ละล้อก็ได้จ่ายน้ำมันเบรกไม่เท่ากันในลักษณะการเบรกไม่ว่าทางตรงลงเขานะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทางชัน นะฮะก็จะมีเซ็นเซอร์จับน้ำหนักของล้อว่าแต่ละล้อเนี่ยเซ็นเซอร์ควรจะจ่ายน้ำมันเบรกไปที่เท่าไหร่นี่คือ electronic brake booster ที่พี่จะได้มานะครับรวมถึงการจ่ายน้ำมันเบรกในโหมดการขับขี่ที่มีให้เยอะถึงหกโหมดนะเดี๋ยวตอนท้ายเข้าไปข้างในเดี๋ยวจะกดให้ดูว่ามีโหมดอะไรบ้างนะฮะในรุ่น ในรุ่นของ EVEREST WILDTRAK นั่นเองนะครับแล้วก็พวกการสังเกตเรื่องของหม้อน้ำจะสังเกตว่าเป็นพลาสติกแบบใสนะครับมีจุด mark ชัดเจนงั้นเวลาพี่ๆเดินทางต่างจังหวัดนะเปิดฝากระโปรงมามองมุมซ้ายมุมเดียวจบเลยนะครับน้ำยาหม้อน้ำไม่ต่ำมิลไม่เกิน max ไม่เกินจุด mark นะครับน้ำมันเบรกนะ dot four มองไปเนี่ยไม่ต่ำมิลนะครับบอกว่าไม่เกินจุด mark ตัวนี้คือว่าใช้ได้แล้วนะครับส่วนน้ำมันเบรกมันจะมีข้อพิจารณานิดนึงในการใช้รถไปนานๆนะครับไอ้น้ำมันเบรกตัวนี้มันจะลดลงไปเองได้อัตโนมัตินะซึ่งจะเกิดจากผ้าเบรกนั่นเองนะครับถ้าผ้าเบรกมันน้อยลงไอ้ตัวน้ำมันเบรกเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงนะครับพอเราเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วน้ำมันเบรกมันก็จะขึ้นมาในระดับปกติแต่แต่ถ้ามันลดลงผิดปกติลงไปเยอะมากๆเลยอย่างนั้นนะครับไอ้นั้นก็ต้องดูว่ามีจุดรั่วจุดรั่วซึมไหมนะไอ้นั้นก็ต้องพิจารณากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะอ่ะนี่คือแบบนี้นะครับช่องเติมที่ปัดน้ำฝนต่างๆนะก็ย้ายมานะครับย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เติมง่ายเติมสะดวกมากขึ้นนะครับบวกกับกระปุกพักตัวน้ำปัดน้ำฝนเนี่ยมันจะอยู่ในโซนร้อนนะมันทำให้น้ำของตัวที่ฉีดมาที่ตัวปัดน้ำฝนมันมีอุณหภูมิที่ร้อนประมาณหนึ่งนะครับพอไปเป็นน้ำร้อนมันก็ทำให้การชะล้างสิ่งสกปรกบนกระจกออกได้ง่ายมากขึ้นนะเศษแมลงคราบนู่นนี่นั่นนะครับมีน้ำตัวนี้ก็จะทำให้การปัดมันสะอาดมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือดีไซน์ของเขาที่วิศวกรเขาคิดค้นมาให้นะมีความหมายในการย้ายโซนมาด้วยนะครับอ่ะนี่คือห้องเครื่องเนาะชุดกงชุดเกียร์เนี่ยเป็น e-shifter สิบ speed นะเกียร์ไฟฟ้านะฮะเดี๋ยวพาไปดูเรื่องของเกียร์ในตัวรถต่างๆแล้วกันนะครับ อ่ะในห้องเครื่องอ่ะเรียบร้อยไปแล้วที่พี่จะได้นะในรุ่นของตัว EVEREST WILDTRAK นะครับมาถึงด้านนอกกัน ในตัวด้านนอกที่มองไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของชุดแต่งที่มีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนอะไรไปกระจังหน้ากระจังหน้าใช้เป็นกระจังหน้าของ Landon นะครับปกติมันจะมีคาดสีแดงสีฟ้าด้วยแต่ลูกค้าอยากให้มันเข้มนะก็สั่งได้ว่าขอเป็นแบบดำด้านแล้วกันนะครับก็จัดเป็นแบบดำด้านให้แบบนี้นะไม่ต้องติดในเรื่องของตัวสติกเกอร์เข้ามานะฮะแล้วก็ชุดแต่งด้านล่างก็จะเป็นของ Victor นะเรื่องของไฟหรี่ต่างๆก็เลือกเป็นไฟสีขาวนะทั้งตัวตัวแก้มด้านข้างด้วยนะครับแล้วก็ไฟสิวสามจุดก็ใช้เป็นสีขาวทั้งหมดแบบนี้นะครับก็จะตัดกับตัวไฟ Daytime Running Light ของตัวรถที่ออกสีนวลๆนะฮะมองไปที่ด้านล่างก็จะเป็นชุดสีเทาตัดด้วยสีดำด้านเป็นชุด Victor วี ทู นี่คือชุดแต่งของเขานะฮะส่วนเทคโนโลยีที่อยู่ด้านหน้านะที่พี่จะได้ไปนะก็คือเรื่องของกล้องหน้านะครับความจริงคันนี้เป็นกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาคันนี้ก็มีกล้องหน้าให้นะครับแล้วก็มีกล้องที่กระจกเรียกว่ากล้อง เอ ดี เอ เอส นั่นเองนะเป็นช่องที่ใช้จับเรื่องของช่องถนนเส้นปะเส้นปุของตัวเลนต่างๆนะทำงานในฟังก์ชันของตัวระบบ lane keep รักษารถให้อยู่ในเลนนะป้องกันรถออกนอกเลนนะครับพวงมาลัยสั่นและมึงเตือนดึงมาเนี่ยก็จะมีกล้องตัวนี้ทำงานร่วมกันนะครับที่เด็ดเลยก็คือ ของ Ford จะมีเรื่องของกล่องเรดาร์เข้ามาทำงานร่วมกับกล้อง เอ ดี เอ เอส เข้าไปด้วยนะครับทำให้การทำงานของตัวระบบนี้แม่นยำมากขึ้นนะไม่ว่าทัศนวิสัยข้างหน้าจะเป็นแบบไหนนะครับนึกภาพตามถ้าเป็นรุ่นปกติไม่ค่อยมีเรดาร์นะมีกล้องอย่างเดียวถ้าพี่เจอฝนตกหนักจัดๆกล้องมองเห็นนะมันก็เหมือนตาเรามันก็มองไม่เห็นมันก็จับไม่ได้นะครับ หมอกลงจัดๆนะซึ่งก๊อฟอยู่กรุงเทพไม่ค่อยเจอแต่คนภาคเหนือน่าจะเจอกันบ่อยนะครับหรือว่าไปเที่ยวเขาต่างๆนะก็จะเจอสภาพอากาศแบบนั้นซึ่งพอมีฟังก์ชันตัวนี้นะครับก็เราก็ทั้งเราก็จะเปิดระบบคันนี้จะมีระบบเขาเรียกว่า Adaptive Cruise Control นะหรือระบบช่วยขับรถตามคันหน้าก็เรียกง่ายๆนะครับมันจะขับรถตามคันหน้าเวลาเจอสิ่งกีดขวางต่างๆมันก็จะเบรกให้เร่งให้นะงั้นฟังก์ชันนี้ที่พี่บอกพี่ไม่ได้ใช้นะครับแต่เจอสถานการณ์แบบนี้ทัศนวิสัยไม่ดีพี่กดตัว Adaptive ได้เลยตั้งไว้สักหกสิบก็ได้นะครับแล้วก็ให้มันช่วยขับให้เราเกิดสิ่งกีดขวางที่เรามองไม่เห็นเรดาร์มันเจอมันก็ยังช่วยเบรกช่วย safety ให้นะครับงั้นระบบนี้ก็ทำงาน support ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นกับตัวกล่องเรดาร์นั่นเองนะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าจะมีให้ทั้งหมดเนี่ยหกจุดเพราะคันนี้จะมีระบบช่วยจอด สองจุดศูนย์ ด้วยนะเรียกว่าเทียบข้างนะครับแบบไม่ต้องทำอะไรเลยเปิดฟังก์ชันนะรถมันก็จะเทียบข้างไปหรือว่าเข้าซองแบบนี้นะครับซึ่งระบบตรงนี้นะครับก็ทำไว้ให้ในช่องของก๊อฟแล้วนะก็ไปค้นเลยนะครับระบบช่วยถอยจอด สองจุดศูนย์ ในช่องของ จี ที กอล์ฟตะวันมีบอกแล้วว่าทำงานยังไงสั่งงานยังไงนะครับไปดูในช่องก๊อฟได้ก็ข้ามรายละเอียดตรงนี้ไปนะครับ อ่ะ จุดอื่นนะฮะก็จะเป็นเรื่องของไฟหน้านะ Matrix แอล อี ดี นะตัวนี้นะครับไอ้ลูกกลมๆตัวเนี้ยเป็นไฟหน้าอัจฉริยะของ Ford มันไม่ได้แค่เปิดปิดไฟหน้าเองไม่ใช่แค่เปิดปิดไฟสูงต่ำเองนะครับข้างในเนี่ยมันจะเป็นหลอด แอล อี ดี หลายๆลูกนะครับมันก็จะปิดเปิดเฉพาะจุดที่ป้องกันไฟแยงตาในรถฝั่งตรงข้ามด้วยนะนึกภาพตามนะพี่ขับอยู่เปิดไฟสูงนะครับถ้าเป็นรถปกติมีรถมานะครับมันก็จะดับปึ๊บหมดเลยนะทุกดวงแล้วก็เป็นไฟต่ำปกติแต่พอเป็น Matrix เนี่ยมันจะดับเฉพาะดวงที่จะไปแยงฝั่งตรงข้ามนะครับทำให้ทัศนวิสัยอื่นๆที่เรามองอยู่ยังคงเห็นเป็นไฟสูงนะก็ทำให้การขับขี่นะปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวลูกแก้วเนี่ยมันหันซ้ายหันขวาตามพวงมาลัยด้วยบวกกับไฟนะครับในมุมต่ำนะมันจะมีดวงเล็กๆตัวนี้นะเรียกว่าส่องด้านข้างตัดให้เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยทัศนวิสัยจะกว้างมากขึ้นนะครับเดี๋ยวก็สตาร์ทรถให้ดูเรื่องของลูกแก้วที่มันพลิกไปพลิกมาแล้วก็ไฟดวงเล็กนั่นเองนะครับเดี๋ยวทำให้ดู นะฮะไฟมันก็จะติดไปแบบนี้นะครับ เรื่องของไฟนะนะฮะดวงเล็กเนี่ยนะฮะ ซึ่งไอ้ไฟดวงเล็กที่ก๊อฟบอกนะเวลาเราเลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยไอ้ตัวนั้นมันจะติดนะครับซึ่งแสงของมันเนี่ยตอนนี้ถ่ายตอนกลางวันไม่ค่อยเห็นไงแต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยแสงมันจะวิ่งตัดมาที่ตำแหน่งของก๊อฟเลยนะครับงั้นก็นึกภาพตามเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วมีไฟดวงนี้ตัดฉาดไปเหมือนสปอตไลท์วิ่งคมๆไปเลยนะมันก็ทำให้การเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาของเรานะครับทัศนวิสัยดีขึ้นมากๆนะนี่คือไฟ Matrix แอล อี ดี นะฮะตัวนี้เลยนะครับสำหรับ Ford Performance ตัวใหม่ครับ เดี๋ยวก็ดับเครื่องก่อน นี่คือเรื่องของไฟหน้าของเขานะ EVEREST WILDTRAK สี่คูณสี่ นะเทคโนโลยีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะตัวนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับทำให้ performance ตัวรถมันเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับ ล้อเดิมของ EVEREST WILDTRAK เนี่ยปกติมันก็เป็นล้อ ยี่สิบ อยู่แล้วแหละตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ นะหลายคนก็ถามของเดิมมันไม่ดีเหรอทำไมถึงเปลี่ยนของเดิมมันดีบอกเลยของโรงงาน Ford นะครับออกมาจากโรงงาน Ford ดีทั้งหมดนะแต่การออกแบบวิศวกรรมต่างๆให้ใช้ใน performance ประมาณหนึ่งนะฮะถ้าเราต้องการ performance ที่ดีขึ้น อัพขึ้นนะให้เรียก advance มากขึ้นเราก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับซึ่งตัวนี้มีหลักในการเปลี่ยนอยู่นะเรื่องของล้อก่อนนะครับ ล้อเนี่ยจากเดิมเป็นล้อโรงงานเป็นล้อเหล็กหล่อนะน้ำหนักมันจะมีประมาณหนึ่งนะฮะพอเราเปลี่ยนเป็นล้อ ยี่สิบ ที่เป็นล้อ flow forming เนี่ยการขึ้นรูปแบบชิ้นเดียวนะครับไม่มีเหล็กมาประกบเลยนะใช้เหล็กหกศูนย์ หกศูนย์หนึ่งศูนย์นะจะก็จำรหัสไม่ผิดนะนะครับออกแบบยิงแล้วหล่อขึ้นมาเป็นทรงนี้เลยเป็นชิ้นเดียวเลยทำให้ตัวแม็กมันมีน้ำหนักที่เบานะมากกว่าปกติพอใส่คู่กับยางนะครับล้อล้อกับยางรวมกันน้ำหนักเบากว่าปกติสิ่งที่พี่ได้เลยนะครับการออกตัวการประหยัดน้ำมันนะอัตราเร่งต่างๆมันดีขึ้นด้วยเพราะรถน้ำหนักมันเบาลงเหมือนสไตล์รถแข่งอ่ะที่เขาถอดนู่นนี่นั่นออกเขาเรียกว่าไล่เบาเราก็ทำให้รถน้ำหนักมันเบาขึ้นจากตัวล้อได้ทั้งสี่ล้อซึ่งพอเปลี่ยนสี่ล้อมันก็น้ำหนักเบาขึ้นเยอะนั่นเองนะฮะเราก็จัดไปเป็นล้อ performing แบบนี้ในเรื่องของตัวยางเองนะครับของเดิมหน้ายางมันเป็นสองห้าห้านะ เราก็อยากให้มันยึดเกาะถนนมากขึ้นน่ะเรียกมีหนึบมากขึ้นใช้ความเร็วต่างๆได้มากขึ้นยังคงยึดเกาะดีอยู่เราก็อัพไซส์ยางได้นะครับไซส์ยางเราก็ใส่เป็นสองเจ็ดห้านะแก้มห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ของโตโยตัวนี้เป็นซีรีส์ของ อาร์ ที นั่นเองนะฮะ อาร์ ที คือเรื่องของดอกยางนะฮะตัวเอิมเป็น เอช ที เนาะเป็นยางเน้นถนนเรียบนะวิ่งถนนดำเป็นหลัก พอตัวนี้มันเป็น อาร์ ที นะดอกยางมันก็จะกว้างขึ้นหน่อยนะครับลุยได้ดีมากขึ้น สี่คูณสี่ เราซื้อไปไม่ต้องเที่ยวขึ้นคงขึ้นเขาไปแคมป์ไปลุยกันบ้างนะครับงั้นยางตัวนี้ก็ยังคงความนุ่มลุยได้ดีมากขึ้นใช้ความเร็วได้อยู่วิ่งถนนดำที่เสียงไม่ดังมากนะฮะก็เป็นยาง อาร์ ที ที่ใส่เข้าไปก็เหมาะสมกับการใช้งานแบบ all round นะครับคือใช้ได้ทั่วๆไปรวมกันทั้งหมดก็เป็นยาง อาร์ ที เซตนี้ซึ่งโตโยก็ติดตั้งกันอย่างแพร่หลายนะครับรวมถึงที่ของก๊อฟด้วยนะที่ให้ลูกค้าไปนะครับก็ไม่มีเสียง feedback กลับมาทุกคนปลื้มแล้วก็ happy กับยางตัวนี้นะครับโตโย อาร์ ที Open Country นั่นเองนะฮะแล้วก็ที่เห็นเลยเบรกนะครับชุดเบรกอัปเกรดเพิ่มนะเป็นตัวเบรกไฟฟ้าสีเขียวมะนาวฉ่ำๆแบบนี้นะครับตัวเบรกหน้าที่เปลี่ยนไปนะมันจะได้เป็นเบรกไฟฟ้านะครับหก pot เข้ามาจับคู่กับจานขนาดใหญ่ สี่ หนึ่งศูนย์มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ hub เป็นสีดำที่จานเป็นแบบนี้มันยังไม่ได้วิ่ง run-in นะนะครับเดี๋ยวพอวิ่ง run-in มาจากโรงงานปุ๊บเราลงวิ่งเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวจานมันก็จะเงาแวบเลยซึ่งเป็นปกติของจานใหม่อยู่แล้วนะเป็นทุกยี่ห้อนะครับไม่ต้องปกไม่ต้องตกใจกันนะมันยังไม่ได้ถูกวิ่ง run-in ไม่ได้ถูกเบรก fade เอาตัวน้ำยาเคลือบมันออกไปนั่นเองนะฮะนี่คือใส่ไปแบบนี้ซึ่งถามอีกเหมือนกันนะทำไมต้องเปลี่ยนเหรอเบรกเดิมไม่ดีเหรอเบรกเดิมดีจากโรงงานดีอยู่แล้วมันมีสี่ pot แต่พอเราอัปเกรดเป็นหก pot มันได้อะไรได้แรงดันลูกสูบนะครับที่จับได้เยอะมากขึ้นนะตัวเรียกว่าผ้าเบรกมันใหญ่ขึ้นลูกสูบแรงขึ้นจานเบรกที่มีขนาดขยายใหญ่ขึ้นก็ทำให้การเบรกมันเบรกได้มั่นใจมากขึ้นที่ความเร็วสูงนะครับอัตราการเบรกต่างๆก็ดีมากขึ้นจานเบรกแบบเซาะร่องนะก็ช่วยไล่เรื่องของฝุ่นเรื่องของสิ่งสกปรกระบายความร้อนต่างๆได้ดีมากขึ้นนั่นเองเรียกว่า performance การเบรกที่ใช้ความเร็วสูงมันดีขึ้นนั่นเองนะฮะไม่ใช่ของเดิมไม่ดีแต่ถ้าซิ่งถ้าจะเร็วถ้าจะ performance ก็ต้องติดแบบนี้นะไม่งั้นรถแพงๆเขาไม่ใช้จานแบบนี้กันหรอกนะครับมันมีสาเหตุเราอยากอัปเกรด performance บางคนขับเร็วไงติดเบรกแบบนี้ก็เขาเรียกว่ามันมั่นใจมากขึ้นนะครับซึ่งราคามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะในประเด็นของหัวใจของก๊อฟนะครับที่บอกลูกค้าเลยว่าถ้าเราติดเบรกไปแบบนี้นะแล้วมันเกิดอุบัติเหตุ แล้วเราเบรกอยู่หยุดได้เนี่ยครั้งหนึ่งคุ้มแล้วนะครับชีวิตของเรามีมูลค่ามากกว่านั้นเยอะมากๆนะฮะก็ติดไปนะตัวนี้นะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วก็ที่เห็นโช้คนะก็ใส่เป็นตัวชุดโหลดเปลี่ยนด้วยนะครับ เปลี่ยนโหลดลงมาสองนิ้วใช้เป็นชุดโหลด Profender ตัวนี้จัดเป็นตัว Queen Series นะครับก้านตัวโช้คขนาดใหญ่พร้อมสปริงนะสีแดงนะครับปีกนกปรับองศา sway bar ลูกหมากกันโคลง ตัวนี้ก็เปลี่ยนใช้ชุด Queen Series โหลดลงสองนิ้วนะพอโหลดลดลงสองนิ้วจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถมันต่ำลงนะก็ทำให้การใช้ความเร็วสูงเปลี่ยนเลนกระทันหันหรือว่าเปลี่ยนเลนที่ความเร็วสูงรถจะมีความนิ่งและหนึบมากขึ้นนั่นเองนะครับโช้คที่ดีขึ้นศูนย์ถ่วงที่ต่ำลงนะชุดเบรกที่เข้าเซตล้อและยางที่มีคุณภาพ advance มากขึ้นก็ทำให้ EVEREST WILDTRAK คันนี้นะครับมี performance ในการขับที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับมีการตกแต่งอัปเกรดตัวรถไปนะนี่คือช่วงล่างนะมีการจัดเปลี่ยนหมดมาดูชุดแต่งนิดหน่อยซุ้มล้ออย่างที่บอกทำให้เข้าเซตกันนะครับข้างหน้ามันดำด้านทุกอย่างก็ต้องดำด้านหมดให้มันเข้าเซตซุ้มล้อเป็นแบบหยากขนาดสี่นิ้วจาก Victor ใช้เป็นสีดำด้านนะครับตัดเซตเข้ามานะวิ่งยาวมาถึงตัวรถเลยนะครับตัวรถก็จะเป็นอักษร Victor บันไดเดิมของตัวรถนะครับในตัวกระจกข้างของตัวรถเองเนี่ยก็มี กิมมิคลูกเล่นให้นะครับก็คือกล้องสามหกศูนย์ไฟมองข้างไฟกระจกข้างเป็น แอล อี ดี แล้วก็นะครับ ไฟส่องใต้พื้นนี่มีให้กระจกซ้ายขวาเลยจากโรงงานนะครับกลางคืนนะขึ้นลงรถต่างๆปลอดภัยมากขึ้นนะครับทัศนวิสัยในการเหยียบต่างๆก็ชัดเจนแล้วก็เรื่องของตัว blind spot นะตัวนี้นะครับเตือนจุดอับสายตาที่กระจกซ้ายและขวามีให้นะครับส่วนแล้วก็อื่นพวกคิ้วกันศาสตร์ราวหลังคาด้านบนนะครับก็จากโรงงานรองรับการติดอะแดปเตอร์ต่างๆอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น rack หลังคาแบกจักรยานขนของนะก็ไปติดตั้งเพิ่มเติมกันได้จากราวหลังคาแบบยกในรุ่น Wildtrak นะครับ อ่าด้านหลังนะช่วงล่างด้านหลังของรถ Ford เขาเรียกว่าเป็นช่วงล่างห้าแกนแบบ Watt Link ไฟฟ้าเป็นช่วงล่างตัวท็อปสุดเรียกว่าเจ๋งสุดและในบรรดารถที่เป็น พี พี วี นะพอติดตั้งแบบนี้ไป Ford เลยบอกว่ารถของเขาเนี่ยเป็น เอส ยู วี แล้วในปีนี้นะครับเพราะแก้ปัญหาเรื่องคานแข็งจบไปทั้งหมดด้วยช่วงล่าง Watt Link ไฟฟ้าจาก Ford ซึ่งจดลิขสิทธิ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำให้ feel การนั่งตอนสองตอนสามนะนุ่มนวลนั่งได้จริงไม่เวียนหัวแล้วนะครับกับตัว Next Gen ตัวใหม่ตัวนี้นะช่วงล่าง Watt Link ไฟฟ้าห้าแกนนะฮะจัดไปด้านหลังกันบ้างนะครับมองไปที่ด้านล่างก่อนก็จะเห็นเรื่องของท่อ นะอัปเกรดท่อนะครับท่อเดิมก็ดีเหมือนเดิมนะที่ก็บอกของเดิมจากโรงงานดีหมดแต่อยากดีกว่าก็ต้องเปลี่ยนนะคนไทยนะครับอะไรที่เปลี่ยนไปดีกว่าของเดิมนะ ใส่เรื่องของท่อไปครับอันนี้เป็นแบรนด์มาตรฐานนะแบรนด์รถแข่งจะเห็นกันอยู่แล้วเป็นของ เอช เค เอส นะครับเปลี่ยนตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนแค่ปลายนะเขาเรียกว่าเปลี่ยนท่อทั้งเส้นนะครับเป็นปลายคาร์บอนท่อทั้งเส้นปลายคู่ออกด้านข้างจาก เอช เค เอส เขาก็เคลมไว้ให้ว่าเพิ่มแรงม้าได้อีกสองแรงม้าได้เสียงต่างๆที่นุ่มนวลมาเขาเรียกว่ามีกำลังแบบเรียกอะไร เบาแต่หนักแน่นมั้งเวลาสตาร์ทแล้วมันจะขึ้นขึ้นไปดังในตัวรถเนี่ยเขาเรียกว่าใจพ่อบ้านมันจะฟูมากเวลาเหยียบคันเร่งนะครับก็ท่อ เอช เค เอส ก็จัดไปเหมือนกันส่วนตกแต่งด้านหลังไม่ใส่อะไรเยอะมากนะครับเน้นความเป็นดำด้านก็คือใส่ชุดครอบไฟดำด้านไฟท้ายตัวรถเป็น Signature Sport นะครับเป็น Signature นะครับ แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะไฟก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจากโรงงาน Ford Signature ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้า ซึ่งในรุ่นตัวใหม่ ตัว Euro ไฟว์เนี่ยมันไม่มี kick sensor แล้วนะนะตัดออกไปนะตัด kick sensor ออกไปแต่ว่าสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะตัวนั้นจะ add on เพิ่มก็บอกกับได้นะครับสามารถใส่เข้าไปได้เหมือนเดิมอันนี้ก็ภายในตัวรถนะความกว้างขวางก็ใส่เต็มเลยท่อเธอเมื่อกี้ที่เปลี่ยนทั้งหมดอะยัดเข้าไปในรถคันเดียวได้นะครับก็เท่ากับว่าความกว้างสัมภาระความอเนกประสงค์นะไม่ต้องพูดถึงที่เห็นนะมันขนได้ขนาดนี้นะครับงั้นมันอเนกประสงค์มากๆแน่นอนอยู่แล้วนะครับด้านท้ายตัวรถตรงนี้ก็เป็นสเกิร์ตจาก Victor นะครับเป็นแบบท่อคู่ สี่ อาร์ เลขแปดหรือ Infinity นะตรงนี้ก็ตัดด้วยสีดำด้านนะครับจากแบรนด์ Victor ก็ติดตั้งเข้าไปเข้าเซตแบบนี้ด้านหลังเซ็นเซอร์มีให้นะกล้องหลังมีให้ระบบเตือนการชนด้านหลังนะระบบช่วยเบรกด้านหลังนะครับการกะระยะมีเขาเรียกว่า Dynamic Guideline เวลาหักพวงมาลัยพวกนี้มีให้ครบหมดนะฮะแล้วก็มาตรฐาน Euro ไฟว์ใหม่ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเติมสารเพิ่มประสิทธิภาพ AdBlue จะเพิ่มเข้ามาในตัว Euro ไฟว์นะ Ford เป็น Euro ไฟว์แล้วนะครับ ซึ่ง AdBlue นี่ไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่มันมาในรถยุโรปอยู่แล้วนะครับใครใช้เบนซ์ใช้ บี เอ็ม อยู่ดีเซลก็จะมี AdBlue ให้เติมนะซึ่ง Ford ก็มาแล้วนะครับข้อดีมันมีนะไอตัว AdBlue เนี่ยมันจะไปจับเขม่าไปจับกลิ่นของตัวดีเซลนะเครื่องยนต์ดีเซลรู้อยู่แล้วมันกลิ่นมันแรงพอเปลี่ยนตัวนี้นะครับเขม่ามันน้อยกลิ่นน้อยมากจนแทบไม่ได้กลิ่นนะครับพอมันเป็นแบบนี้ข้อดีนะเราซื้อไปรถแบบนี้พี่มีลานจอดรถอยู่แล้วแหละซื้อพวกนี้ไปนะบ้านนี่มีลานจอดรถแปลกแล้วนะครับก็สตาร์ทในบ้านได้นะจะ warm คง warm เครื่องก่อนไปสตาร์ททิ้งไว้ให้แอร์เย็นกลิ่นมันก็ไม่เข้ารบกวนข้างในไม่เข้าไปรบกวนลูกๆไม่เข้าไปรบกวน คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ด้านในนะครับก็สตาร์ทรถตรงนี้ได้เลยหรือไปรับลูกรับหลานก็ไม่ต้องดับเครื่องมานั่งข้างนอกสตาร์ทเครื่องแล้วก็นั่งเย็นๆในรถได้กลิ่นไม่รบกวนคนอื่นนี่คือ AdBlue นะจากสารเพิ่มประสิทธิภาพที่พี่จะได้ไปในเกรดของ Euro Five นั่นเองนะครับ มาดูเรื่องของด้านหน้ากันเมื่อกี้ตอนสองตอนสามพาดูไม่ได้แล้วเพราะว่าใส่ของเต็มเลยนะครับ ด้านหน้าตัวรถของรุ่น Wildtrak ก็จะต่างกับรุ่นไทเทเนียมนะจุดที่ต่างก็คือการเดินสายของตัวด้ายนั่นเองนะครับด้ายก็ใช้เป็นสีส้ม แบบนี้แล้วก็มีไฟ Ambient Light เนี่ยทั้งไทเทเนียมทั้ง Wildtrak มีทั้งคู่นะ การเดินก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือเอกลักษณ์ของ EVEREST WILDTRAK เบาะภายในจะเป็นแบบนี้นะครับมีการปักคำว่า Wildtrak อยู่ที่เบาะคู่หน้าส่วนตัวเบาะเนี่ยปรับเป็นไฟฟ้าแปดทิศทาง นะหน้าหลังขึ้นลงดันหลังพวกนี้มีให้หมดอยู่แล้วนะครับเรื่องของตัวเบาะนะเป็นปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะฮะจากก้านเนี่ยที่ตากล้องทำให้ดูนะครับ นะเดินซ้ายเดินขวาต่างๆนะฮะก็จะมีตรงนี้แปดทิศทางคู่หน้าเรื่องของ Airbag นะเจ็ดลูกนะครับพวงมาลัยสิบตำแหน่งเอ้ยไม่ใช่พวงมาลัยบ้าเลยขับเยอะขนาดนั้นลำโพงลำโพงสิบตำแหน่งนะครับรอบตัวรถนะแล้วก็ กระจกมองหลัง ตัดแสงออโต้นะครับมีจุดเสียบกล้องบันทึกหน้ารถนะไม่ต้องเดินสายเนี่ยมันเสียบข้างกระจกได้เลยนะฮะไม่ต้องไปเดินสายให้มันรกรุงรังนะครับหน้าจอของตัวรถก็เป็นขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วนะรองรับระบบ Sync โฟร์ เอ Application ที่เชื่อมต่อจากมือถือ นะครับก็จะดูได้เลยว่ารถเป็นยังไงบ้างนะน้ำมันแค่ไหนเดินทางตรงไหนมี จี พี เอส ต่างๆนะครับเช็คอาการตัวรถสั่งล็อกรถปลดล็อกรถจากระยะไกลได้นะแล้วก็ตัวหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนี่แตะนะครับ แตะง่ายนะทัชมา Apple CarPlay Android Auto เป็นแบบไร้สายไม่ต้องเสียบสายเลยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะแล้วก็เป็น Wireless ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับเล่นแอปต่างๆแบบนี้แอร์เป็นแอร์อัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาแล้วเมื่อกี้ที่ก๊อฟขิงไว้อะ เดี๋ยวปรับก่อนนะนี่ เห็นนะ สิบห้าจุดห้า องศาจริงๆนะก็ไม่ได้โม้นะครับยังไงเป็นพี่สมรักเลยนะก็ไม่ได้โม้นะครับเรื่องของอุณหภูมิมันต่ำจริงๆนะพี่ไปเช็ครถที่บ้านได้นะครับว่ามันต่ำขนาดนี้หรือเปล่างั้นนี่รถฟอร์ดแอร์มันจึงหนาวจากการออกแบบของวิศวกรนะครับก็ปิดก่อนนะจุดชาร์จอื่นๆมีให้ครบอยู่แล้วแหละนะจุด wireless charge Type C Type A ต่างๆนะครับมีให้ครบต่อการใช้งานแล้วก็เรื่องของเกียร์นะครับเกียร์ไฟฟ้า e-shifter สิบ speed ระบบขับเคลื่อนนะครับสี่ล้อที่เป็นแบบ part time นะเลือกได้สองความเร็วสูงสี่ความเร็วสูงสี่ความเร็วต่ำนะครับซึ่งก็มีข้อกำหนดในการใช้งานอยู่ นะการที่เราจะเปลี่ยนจาก ไอ้ สี่ความเร็วสูงไปสองความเร็วสูงเนี่ยเราสามารถกดเปลี่ยนได้เลยนะครับ โดยที่ขับอยู่ไม่ต้องจอดแต่ขอแค่ความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยอ่าน่าจะร้อยหรือหนึ่งร้อยยี่สิบก็ไม่แน่ใจนะ นะครับประมาณนี้ไม่เกินนี้แต่ถ้าเกิดว่าเผลอเกินอยู่แล้วไปกดโดนล่ะมันก็จะกระพริบกระพริบไปเรื่อยๆนะครับแต่มันจะไม่เปลี่ยนให้รอความเร็วถึงมันถึงจะเปลี่ยนให้งั้นมีฟังก์ชันที่ safety อยู่แล้วนะครับแต่ว่ากดจิ้มแบบนี้นะแล้วก็โหมดการขับขี่นะครับหมุนตรงนี้เอามันก็จะมาเปลี่ยนที่ตัวหน้าจอของตัวรถนะขนาดสิบสองนิ้วแบบเต็มสเกลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็หมุนให้ดู นี่หมุนนะครับนะมีโหมดปกตินะครับโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงนะถนนลื่นนะโคลนและร่องพวกนี้กดหมุนเปลี่ยนระหว่างขับได้เลยสมมุติว่าขับอยู่ฝนตกหนักเลยนะครับเปลี่ยนมาถนนลื่นนะครับตัวรถก็จะทำการเปลี่ยนเป็นระบบสี่คูณสี่ให้นะแล้วก็เซตเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยน้ำหนักคันเร่งน้ำหนักเบรกให้มันสัมพันธ์กันกับโหมดการขับขี่เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานนั่นเองนะนี่คือระบบอัจฉริยะจาก Ford นะไปลุยโคลนแล้วไปลุยล่องไปออกทริปกับเขานะมีรถสี่คูณสี่ไปเที่ยวแล้วก็เปิดตัวนี้นะใส่ diff lock นู่นนี่นั่นให้ครบนะครับเปิดหน้าจอออฟโรดมี guideline ตัวล้อต่างๆบอกให้หมดแบบนี้นะครับนี่ใส่เสร็จปุ๊บเข้าทางปกติแล้วนะครับจะขับกลับบ้านก็กดโหมดปกติทุกอย่างมันก็จะปิดระบบนะไปใช้งานในโหมดปกติขับสองความเร็วสูงเห็นไหม ก็จะ บอกให้ครบหมดนะหน้าจอมีฟังก์ชันมีรายละเอียดเยอะเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ Adaptive Cruise Control ตั้งระยะห่างจากรถคันหน้าต่างๆนะมีให้ใช้หมดเลยนะครับเบรกมือไฟฟ้านะแล้วก็ การถอยจอดนะพวกนี้นะครับอยู่ในปุ่มนี้นะระบบช่วยจอด สองจุดศูนย์ ส่วนตัวนี้ Auto Start Stop นะครับรำคาญกดเปิดกดปิดได้นะไม่ต้องกลัวนะมันมาตามมาตรฐาน Euro Five อ่ะไม่พี่ไม่ชอบพี่ก็กดปิดมันนะครับเขาไม่ได้บังคับต้องเปิดนะ Ford มีตัวเลือกให้แล้วนะแล้วก็ช่องเก็บของต่างๆนะที่มีขนาดใหญ่เดี๋ยวเปิดก่อน ช่วยบ้างไม่รู้ นะ แต่กล้องบอกไม่ช่วยเลยนะครับเปิด moonroof ก่อน อ่านะมี moonroof sunroof นะ เปิดปุ๊บนะครับวิ่งไป อ่าตัว moonroof นะครับข้อดีเลยคนนั่งตอนสองตอนสามนะเวลาไปเที่ยวอากาศดีๆเนี่ยเขาจะได้ feel การท่องเที่ยวที่มีความสุขมากขึ้นเลยนะครับบรรยากาศเขาจะได้อารมณ์ร่วมกับผู้ขับขี่มากขึ้นนะซันรูฟอะไรพวกนี้ก็มีให้ใช้หมดนะฮะเราก็เปิดมากดเปิดกดปิดได้ นี่นะเปิดซันรูฟ นะฮะ อ่าเปิดเสร็จเอาหน้าเนอร์ยื่นออกไปอะไรก็แล้วแต่ได้วิวได้บรรยากาศนะอีกแบบหนึ่งนะในการท่องเที่ยว นะ มีดีกว่าไม่มีนะครับซึ่ง บางคนก็บอกว่ามีซันรูฟ พี่ไม่ได้ใช้เลยรถพี่แบบน้ำรั่วเลยเปิดไปซึมเข้ามาในซันรูฟหยดเข้ามาในตัวรถนะนั่นคือเขาเรียกว่าการใช้งานของซันรูฟเนี่ยตัวยางที่มันถูกกดทับอยู่นะครับเราต้องมีจังหวะให้มันคลายบ้างนะเท่ากับว่าเราจอดเนี่ยมันต้องมีวันสองวันน่ะที่เราต้องขยับต้องเปิดให้มันเลื่อนให้ตัวยางนะครับมันได้คลายตัวจากการกดทับนะนี่คือวิธีถนอมเรื่องของการใช้งานซันรูฟนะครับถ้าปิดไว้ตลอดมันรั่วเร็วแต่ถ้ามีการเปิดบ้างนะครับใช้งานให้ตัวยางมันมีการคลายตัวบ้างเนี่ยนะครับตัวซันรูฟต่างๆมันก็จะมีเขาเรียกว่าอายุที่ยาวนานขึ้นนะตัวยางที่ตัวซีลต่างๆของตัวรถนะครับ อ่ะปิดไป เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ EVEREST WILDTRAK ครับพี่ จบไป EVEREST WILDTRAK คันนี้นะครับคุณผู้ชมครับกับการแต่งวิกเตอร์ใส่กระจังหน้าเลนดอนชุดลงชุดโหลดจัดชุดยางใส่ชุดเบรกอัปเกรดให้ top top แบบนี้ไอชุดแต่งที่เห็นแบบนี้ซื้อเพิ่มนะพูดเลยซื้อเพิ่มไม่มีแถมนะครับแถมบางอันเนี่ยซุ้มลมซุ้มล้อฟิล์มเฟิร์มต่างๆเนี่ยแถมให้ไอชุดหนักๆเนี่ยซื้อเพิ่มนะครับพี่ๆที่สนใจแล้วอยากได้รถนะครับโทรปรึกษาก็ได้นะเดี๋ยวให้เบอร์ไว้นะครับแต่งรถแบบไหนรถคันใหม่แล้วอยากได้อยากได้ทรงยังไงนะครับปรึกษาก๊อฟได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะแล้วก็ ยังไม่ได้ติดตามช่องก๊อฟนะครับอีกทีนึงนะกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามช่องก๊อฟไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ